สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้รับเหรียญ ZMT แล้ว สี่สิบ เหรียญนะคะ ที่เป็นแคมเปญก่อนหน้านี้ เก้า เดือน เก้า เนาะที่เขาให้ซื้อแล้วก็ล็อก สองร้อย เหรียญ ZMT นะคะแล้วก็จะได้ สี่สิบ เหรียญวันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย มันก็จะอยู่ในกระเป๋าเทรดค่ะ Trade Wallet สองพันสี่ร้อย กว่าบาท กดเข้าไปดู นี่นะคะ available สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาท เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างมันก็คือเป็นยอดของเหรียญ ZMT นั่นเอง ทีนี้สองก็จะเอาไปล็อกเลยละกัน อันดับแรกเราต้อง เอาจาก Trade Wallet อะให้มันไปอยู่ใน Z Wallet ก่อน นี่นะคะ เราก็กดตรงนี้ แล้วก็ transfer ค่ะ จาก Trade ไป C Wallet เนาะ กด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm confirm อีกที อ่า transfer successful นะคะ ก็กด done ทีนี้ Trade Wallet ไม่มีแล้ว มีอยู่นิดหน่อย ก็จะมาอยู่ใน Z Wallet นะคะ แล้วก็เข้าไป จะเป็น available สองพันสี่ร้อย พอย้ายกระเป๋ามาแล้วก็จะเอามาล็อกต่อก็ออกไปข้างนอกก่อน แล้วก็กดตรงเดิมค่ะตรงกลาง Zip Lock พอมาหน้านี้นะคะ เขาก็จะโชว์ว่าคงเหลือใน Z Wallet อยู่ สี่สิบ กว่าเหรียญเนาะ แล้วก็กดทั้งหมดค่ะ แล้วก็ล็อก จะขึ้นว่าล็อก Zipmex Token เรียบร้อยแล้ว แบบนี้นะคะก็ถือว่าเสร็จ ไหนลองไป เช็คดูข้างนอก C Wallet นี่นะคะก็สรุปว่าล็อกหมดแล้ว ทั้งหมดเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆได้รับเหรียญกันแล้วใช่ไหมคะ หรือว่าใครยังลองคอมเมนต์บอกกันได้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สอง Money Share สวัสดีค่ะ